สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกขั้นแรกใหม่เลยนะฮะ อันดับแรกผมก็จะแนะนำดินสอก่อน นี่เป็นดินสอ อี อี นะฮะ ในการฝึกนี้ผมอยากให้ใช้ดินสอ อี อี มันน่า เพราะจะเป็นการที่ว่า ลงน้ำหนักได้ถึงดีนะครับ การลงน้ำหนักถึงแปลว่าเมื่อเราต้องการดำมาก เราก็สามารถที่จะกดให้ดำสนิทได้ เมื่อต้องการที่ว่าจะให้ผ่อนให้เบาลง เราก็จะเบาน้ำหนักมือของเราลงมานะครับซึ่งจะทำให้ได้หลายน้ำหนัก โอเคนะฮะ เราจะเหลาให้แหลมเพื่อสะดวกใน การเล็งจุด อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เราเล็งเนี่ย เราจะสามารถ เห็นว่าปลายดินสออยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะฮะ เราเตรียมไว้สัก สี่ห้า แท่ง หลังจากนั้นอันดับแรกเราก็จะมาฝึกการร่างรูปเบื้องต้นกันนะฮะ โอเคนะครับ เส้น อันดับแรกผมก็จะบอกก่อนว่าเส้น เส้นมันจะมีทั้งหมด เส้นตรง เส้นตรง นี่นะครับ เส้นตรง เส้นโค้ง แล้วก็เส้นอิสระ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย สามารถประกอบกันเป็นรูปได้ เป็นงานศิลปะได้ เส้นตรงหลายๆเส้นเนี่ยที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือเส้นตรงหลายๆเส้น เมื่อรวมกันแล้วจะกลายเป็น เงา เป็นแสงเป็นเงาได้หมด เป็นรายละเอียดของรูปได้หมด นั่นคือการประกอบกันของเส้นหลายๆเส้นนะครับ อันนี้เราลองมาดูการวาดแบบ ฝึกไล่น้ำหนักก่อน อ่า ตอนนี้ไม้บรรทัดยังไม่มี เดี๋ยวผมจะใช้นี้แล้วกันนะ โอเค อันดับแรกให้เราฝึก เราตีตารางไปก่อนครับ ตีขอบประมาณนี้ แล้วแบ่งออกเป็น ประมาณห้าช่องเท่าๆกัน โดยเว้นตรงกลางไว้นิดนึงนะฮะ สอง สาม สอง สาม สี่ โอเค ห้า นี่คือการฝึกแบบคร่าวๆนะฮะ อยู่ที่ไหนก็ฝึกได้ ที่หนึ่ง คือน้ำหนักที่ดำที่สุด ผมเขียนหมายเลขไว้ตรงนี้นะครับ ทั่วไปเราจะใช้ขีด สี่สิบห้า องศา โดยใช้ปลายดินสอบังคับจากต้น ถึงปลายให้สม่ำเสมอ อันดับแรกให้ฝึกช้าๆเข้าไว้นะครับ เพราะหลังจากที่เราฝึกไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย ความเร็วมันจะเร็วขึ้น ตอนแรกอาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่พยายามฝึกเส้นให้สม่ำเสมอ โดยตีไว้ สี่สิบห้า องศา โดยน้ำหนักจะควรจะลงเท่าๆกันทั้งหมด โอเคนะครับ น้ำหนักที่หนึ่งก็คือน้ำหนักที่ดำที่สุด ดังนั้นเรา ฝึกให้ดำกว่านี้อีก โดยใช้ มุมของดินสอที่แหลมๆเนี่ยฮะ หาจุดที่ว่า แหลมสุดแล้วก็กดลงไปให้คมเข้าไว้นะครับ พอรู้สึกว่ามันจะเริ่มฝืดๆ ก็แสดงว่าดินสอตรงนั้นแหลมจริงนะฮะ แต่ถ้าลื่นๆนี่แสดงว่าเริ่มจะทู่แล้ว เราก็จะเปลี่ยนดินสอ นี่นะฮะ ผมจะเตรียมมาไว้เรื่อยๆ ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปนะฮะ จนเต็ม ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า น้ำหนักเริ่มจะเต็มในช่องที่เรากำหนดไว้แล้ว การลากเส้นถ้าจะทำให้ดีก็คือพยายามลากเส้นให้ยาวเข้าไว้นะครับ แต่บังเอิญวันนี้ผมไม่ถนัดเนื่องจากผมตั้งกระดานไว้ประมาณเกือบเก้าสิบองศา เพื่อให้สะดวกกับการถ่ายออกมานะฮะ กด พยายามถ้าเป็นครั้งเดียวได้ยิ่งดีในในช่องประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าจะเป็นการฝึกบังคับมือบังคับเส้นไปในตัว เนี่ยครับทำ จนกระทั่งเต็มขอบ หลังจากนั้น เราก็จะมาดูว่า ใช้พู่กันแหลมอีก ด้ามหนึ่งนี่ก็ใช้ดินสอให้มันแหลมแล้วก็ เก็บรายละเอียดในช่องที่ว่า ยังมีส่วนที่เป็นสีขาวอยู่นะครับ อ๋อหักซะแล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็ จะ เก็บในส่วนที่ยังรู้สึกว่ามีสีขาวอยู่ ทำจนกระทั่งกลายเป็นสีดำหมดทั้งแผ่นนะฮะ แผ่นหนึ่งหมายความว่าช่องที่เราแบ่งไว้ หลังจากที่เราทำไปสักระยะหนึ่งก็จะกลายมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง รู้สึกว่าจะเข้มมาก ตอนนี้เราก็จะมาเก็บจุดที่ยังมี จุดขาวๆของเนื้อกระดาษอยู่ โดยใช้ดินสอแหลมๆนะครับ ค่อยๆทำไปฮะ จะทำให้เรียบร้อยกว่านี้ก็ได้ หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะยิ่งใหญ่เราสามารถยิ่งฝึกมือฝึกสมาธิของเราได้ดีขึ้นนะครับ เอาละครับ ต่อไป ผมก็จะมาฝึกผ่อนน้ำหนักมือลงอีกนิดนึง พู่กันเออดินสอต้องแหลมตลอดนะครับ เราจะทำวิธีเดิม โดยปาด สี่สิบห้า องศา ควรจะใช้ให้เส้นไปอยู่ในแนวเดียวกันทั้งหมดนะครับ แต่เราจะผ่อนน้ำหนักลงอีกสเต็ปหนึ่ง ตอนแรกเราอาจจะลงคุมไปก่อนก็ได้เพราะว่า มันยังไม่เต็มกระดาษ แต่ตามหลักที่ถูกแล้วก็คือเราต้อง ทำไปเลยนะฮะ โดยน้ำหนัก เมื่อชำนาญแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะ ผ่อนลงไปอีกนิดแค่นิดเดียวก็จะกลายเป็นน้ำหนักที่สองแล้ว โอเคนะครับทำไปเหมือนเดิมครับค่อยๆทำไป แต่อย่าให้ดำเหมือนช่องแรกนะฮะ ให้รู้สึกว่าน้ำหนักผ่อนลงมาอีกนิดนึง เอาละครับเราก็ได้ประมาณนี้แล้วเราก็ ค่อยๆเก็บรายละเอียดในส่วนที่ยังมีส่วนสีขาวของกระดาษก่อนเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักลงไปอีกเพื่อให้เขา drop ความดำลงมานิดเดียวฮะ คือจากนี้ดำมากแล้วก็ดำลงมานิดนึง เพราะถ้าเราทำให้เขาสว่างมากเนี่ยเดี๋ยวน้ำหนักจะกระโดดนะฮะเราต้อง ฝึก ให้ค่อยๆผ่อนทีละน้ำหนักไปเรื่อยๆ เพราะเวลาเราเขียนรูปให้เสร็จเป็นรูปแล้วเนี่ย การเมื่อเรามารวมกันเนี่ยจะเกิดการกระจายของน้ำหนัก ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะผมจะทำให้ดูนะครับ ครับพอเราได้น้ำหนัก ที่หนึ่งที่สองแล้วเนี่ยสังเกตไหมฮะ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมาก พอเราเก็บน้ำหนักเก็บรายละเอียด จนน้ำหนักเขาแค่ผ่อนลงมานิดเดียวเราก็จะทำน้ำหนักต่อนั่นคือน้ำหนักที่สามนะครับก็ผ่อนลงมาอีกฮะโดยระยะผ่อนก็คือ เท่ากับ น้ำหนักหนึ่งผ่อนมาเป็นน้ำหนักที่สองนะฮะตอนนี้เราก็จะเหมือนกันครับทำเป็นน้ำหนักที่สอง ผ่อนมาเป็นน้ำหนักที่สาม ทำเหมือนเดิมครับ ขีดเส้นไป บางคนคิดว่าทำไมต้องขีดเส้น ถ้าเอาเป็นความเข้าใจของผมนั่นก็คือ เราจะฝึกสมาธิฝึกการบังคับมือ ว่าเออเราจะควรจะลงเส้นหนักเบาแค่ไหนแล้วก็ สามารถบังคับมือให้ เส้นนี้ขนานกันไปเรื่อยๆหลังจากนั้นอีกหน่อยเมื่อเราไปเจอรูปที่ว่าเราต้องใช้พวกนี้เราจะสามารถที่ว่า จะมาแอพพลายได้นะฮะ เอาละครับเราก็จะทำ น้ำหนักที่สามต่อ สังเกตไหมฮะว่าค่อนข้างที่จะ เป็นแนวตามที่เราขีดไว้เนื่องจากเราฝึกการบังคับมือมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ถ้าทำต่อไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็จะตรงแล้วจะสามารถที่จะเขียนเป็นภาพลายเส้นได้ทันทีนะฮะ ครับทำไปเรื่อยๆครับ พอถึงน้ำหนักที่สามนี่เราก็เริ่มต้องระวังนะฮะเพราะอาจจะมีการด่างขึ้นเกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจาก มันไม่ได้เข้มจนมองแทบไม่เห็นเพียงแต่ว่ามันจะเป็นกลางๆ ดังนั้นเราต้องควบคุม มือเราให้ดีนะครับพยายามอย่าให้มันเกิดอาการด่างขึ้น น้ำหนัก ที่จะยากที่สุดในการเขียนวิธีนี้ก็คือน้ำหนักตั้งแต่น้ำหนักที่สาม สี่ ห้าขึ้นมานะฮะ เพราะยิ่งเบานี่เราต้องยิ่งบังคับมือให้มากที่สุด แล้วต้องมีความระมัดระวังสูงนะครับ เราจะทำไปหลังจากนั้นเราจะขึ้นไปเป็นที่ น้ำหนักที่สี่ โอเคครับน้ำหนักที่สี่ ก็ทำเหมือนเดิมครับ สังเกตไหมฮะเราเริ่มจะปล่อยมือเบาลงนิดนึง ครับน้ำหนักที่สี่นี้เราจะ ต้องคอยระมัดระวัง บางครั้งการที่เราใช้ดินสอแล้วก็ตัวต่อให้ยาวๆเข้าไว้เนี่ย จะช่วยทำให้เราแทบจะไม่ต้องกดน้ำหนักลงไปในกระดาษเลยนะครับ เราแค่ลูบ เพราะความที่มันยาวเนี่ยมันก็เหมือนแค่การสัมผัสเบาๆไม่มีน้ำหนักของมือกดเข้าไปนะฮะ นี่คือการแค่ขยับข้อมือ เพื่อ ให้ดินสอเคลื่อนที่เท่านั้นนะครับไม่มีการกด ถ้าใครเอาไปทำเองอาจจะทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้ก็ได้นะครับพอดีเวลาผมมีจะมีน้อยจำกัดนิดนึง ก็เลยอาจจะมีการขีดเส้นขรุขระไปบ้าง แต่วิธีการเดียวกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น น้ำหนักสุดท้ายนะฮะ แทบจะไม่มีเห็นเลยฮะ ไม่ใช่ขาวนะครับเพียงแต่ว่า จะเป็นเส้นแค่บางๆ ตัวนี้จะเป็นน้ำหนักที่เขียนยากมากที่สุดนะครับ แต่นิดเดียวก็ดำไปแล้ว ดังนั้นสมาธิต้องสูงครับ กระดาษและพื้นผิวกระดานควรจะเรียบนะฮะ เพราะว่าจะทำให้ เราสามารถกะได้ถูกว่าดินสอถึงตรงไหนของกระดาษแล้ว โอเคนะครับ ค่อยๆทำไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวแต่งให้เรียบร้อยสักพักครับ ตอนนี้มาถึงน้ำหนักสุดท้ายนะครับ ก็คือน้ำหนักที่ห้า ซึ่งจะจางสุด ผมก็จะใช้เทคนิคเดิมฮะ คือใช้ดินสอแหลมๆ แล้วก็พยายามให้ดาวยาวเข้าไว้เพื่อจะเป็นการถ่วงดุลของน้ำหนักมือฮะ ตอนนี้เราก็จะแค่แกว่งไป เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้น้ำหนักสุดท้ายเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว บางคนเขาจะไม่แบ่งแค่น้ำหนักแค่ห้านะฮะ อาจจะมากกว่านี้หรือ มากกว่านี้มากๆก็ได้ฮะ แต่ถ้าน้อยกว่านี้ผมคิดว่า น้ำหนักจะกระโดดเกินเกินไป แต่ถ้าเรารู้จักกระจายน้ำหนัก ผมก็ว่า แบ่งกี่ช่องก็ไม่สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการกระจายน้ำหนักอีกครั้งนะฮะ